อุ้ย
ถ้าถ้าถ้าซิ่งซิ่งหน่อยก็ตกปลาครับแต่ว่าถ้าขี้เกียจหน่อยก็ฟาร์ม
วิลลี่เขียนดิเช็คดิสมาชิกสมาชิกใหม่เอาเดี๋ยวดิไปคุยดิคุยมาแล้ว
ใช่
เอาดิ
มินิเกม
บอกว่ารุ่นใหญ่มา
สองคนอ่ะ
เอาไปเพื่อน
มีสองคนที่จะเข้ามาเอามาป่ะเพื่อนสองคน
ใคร ใคร
นี่มาสมัครเข้าแก๊งเหรอ
ไอ้ คนในเมืองเนี่ยแหละมันมีอาวุธครบเลยบอลอะไรเงี้ย
ก็เอามาคุย
บัตรอะไร
เอามาคุยเอามาคุยก็เดี๋ยวเราคัดคนที่ไม่พร้อมออกไง
โอเค
มึงเนี่ยมึงเนี่ยสิบคนเนี่ยไม่ผ่านหมดหรอก
หัวแถวอะดิ
เลือกมา
ใช่ใช่ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มีไม่ผ่านด้วยแหละ
ชื่ออะไรครับ
คนที่ยังไม่พร้อมเอาไปก่อนเลย
แต่มันดู skill play ไม่ได้ไงบางทีอ่ะ
ใช่มันดูไม่ได้มันดูไม่ได้
เคยสัมภาษณ์งานไหม
ใช่ใช่เพราะต้องเอาคนที่มันมีอะไรเราเห็นนะเห็นภาพอ่ะ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่
สัมภาษณ์งานเหรอ
อย่างไอไอคนที่ที่ดูไว้อะที่บอกว่ามีตรงอ่ะที่มีคนมาบอกเจว่าใช่ป่ะแบบ
อืม
อืมอืม
มันมีคนมาบอกไงว่าโหด
เล่าเล่าเรื่อง
แต่ก็เราก็ไม่ได้เห็นอยู่ดีอะ
มาหนึ่งข้อ
ใช่ถูกเราต้องเห็นเองไง
ไอ้ดอกวันหนึ่งมันมีกี่รอบอ่ะไอ้ดอกอ่ะ
อุ้ยเยอะอยู่นะ
แต่เราจะได้ของน้อยอะ
ไม่
ของน้อย
ไม่ถ้างั้นนะให้งานพวกนี้ไหมล่ะแบบว่าให้แบบว่าวันหนึ่งอ่ะตีสามอ่ะ
ยังจับกลุ่มสามไหม
เออให้จับกลุ่มสามไปแล้วให้ได้วันละรอบอะ
อ่าเออ
มีมีเงินเท่าไหร่อะเนี่ย
ได้อย่างนั้นได้
ก็เดี๋ยวดูสักวันสองวันอะว่าใครผ่านไม่ผ่านนะคัดที่นี้น้อยที่หน่อยที่หน่อย
ใช่ใช่จริงผมอยากปั้นใหม่หมดเลยมันคนที่ไม่เป็นอ่ะแต่รู้พื้นฐานอะ
เดี๋ยวดูมันสัมภาษณ์ดิ
โอเคโอเคเองไปสร้างตัวก่อนนะแล้วไอ้นี่ใครเนี่ยหลานเจ๊ไฝเหรอ
ผมเหรอครับพี่
ครับผม
ผมชื่อโยเกิร์ตครับพี่
โย
ยี่สิบเอ็ดขวบครับพี่
โอ้ย
ผมจำชื่อเพื่อนได้ทุกคนครับ
เอาดีครับ
จริงครับพี่ นอกจากนี้ผมยังเล่นไม้ได้ ชุบเพื่อนเก่งด้วย ทำหลังบ้านก็เป็น ทำชีตก็เป็น
อุ้ย
อุ้ยโหครบเลยว่ะ
เฮ้ยวิลลี่
ดีดี
เอ้ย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 ไม่นี่เลยน้องน้องไม่นี่เลยนี่มันมีฝั่งนี้น้องมันอยู่ฝั่งนี้เลย
เฮ้ย เอ้ย
มันอยู่ฝั่งนี้น้องมันอยู่ฝั่งนี้สวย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 เป็นหมดเป็นหมดสวยสวยมานี่เลยสวยสวยสวย
ยืนนี่ไปเลยยืนนี่ไปเลย
เป็นหน่วยงานมาก่อนครับ
สวยสวยสวย
เป็นสภามาก่อน
สวยสวย
เป็นตำรวจมาก่อน
สวย
โอ้โหไปทุกอย่าง
แล้วเองอะเป็นอะไรเนี่ยไอหัวม่วงเขาเป็นหมดเนี่ย
อ่าค่าค่าเป็นครับ ชุบก็เป็น แต่หลังบ้านยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ไฟกงไฟกลางเล่นได้ครับ
อ๋อฮะอืมอันนี้ไอ้คุณสมบัติไม่เพียบพร้อมเท่าเขา
เอ้ยบอกก่อนนะเป็นอะไรก็ได้นะแต่เป็นคนหลายใจนะ
ไม่
เอ้ยมีมีใครคุณสมบัติเด่นๆไหมประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ประสบการณ์ห้าปีสี่ปีไม่เอามีมีไหมประสบการณ์เยอะๆอะผ่านศึกใส่ไหนครับผ่านศึกอะไรมาบ้างเนี่ย
ตกปลาติดกัน สิบสอง ชั่วโมงครับ
เฮ้ย
โชคโชนไหม
สิบสองชั่วโมงนี่ได้ได้เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ อืม ล้านกว่าสองล้านครับ มีเหม่อด้วย
อ๋อ คือเราแบบ สายฟาร์ม
ใช่ครับ เป็น ขยันมากครับ
ครับ คนที่ไหนคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ใช่ไหม
เอา
อ๋อ
ก็นิดหนึ่งครับ
อ๋อนี่นี่มาเข้าแก๊งกันเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
มีอาวุธกันยังครับ
ยังครับ
อ๋อ มีวอลไหมครับมีวอลไหม
มีครับ
เฮ้ยไอ้ดาบอยู่แล้วนะเพื่อนนายได้ดาบอยู่แล้วก็ได้นะไอ้ดาบอะไอ้ดาบอยู่แล้วนะไอ้ดาบใหญ่อะไอ้ดาบปาดเออดาบอยู่แล้วได้นะเพื่อน
เออไอ้แจ็ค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 วิลลี่มันจะจีบตัวเรา
มัน ได้ได้
จีบไอ้นี่เราวิลลี่มันจะมาเอาตัวนี้
เออ
เอ้า ไอโยเกิร์ตอ๋อเด็กแก๊งเรานี่ไอโยเกิร์ตน้องเอ็งอยู่แก๊งพี่ไม่ใช่หรอ
พี่ให้ผมเป็นตัวสำรองอ่ะ
โอ้โห นี่ไงมึงไม่เช็คไงมึงเป็น เอช อาร์ ได้ไง
เออ
เฮ้ยมึงโดนมึงโดนเทออกนะมึงโดนเทออกนะมึงเป็น เอช อาร์ มึงโดนเทออกนะ
เนี่ยมันน้องมันรันตลอดเลยมาเล่นลูกกับผมตลอดเลย
ผมเข้าตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะ
โอ้โห
เขายื่นเรซูเม่มาขนาดเนี้ยมึงไม่อ่าน
เรซูเม่แม่งหลอดเต็มอะมึงเคยเห็นหลอดเรซูเม่ปะเวลาคนส่งงานอะหลอดอะหลอดพลังอะ
น้องผมก็เข้ามาตั้งแต่หกโมงเช้าน้องผมแบบ งอมแล้ว แต่ว่าน้องผมใจสู้ไง
มองโบมุมโกมก็มีอะฮะ
เอ้ยยูช่วงนี้มึงไม่ค่อยว่างนี่
ถึงผมจะไม่ตัวลายแต่ผมไม่เจ้าชู้แน่นอน
เออ ทำชีตเป็นด้วยง่ายทำชีตเป็นด้วย มึงเป็น เอช อาร์ ได้ไงเนี่ยไม่มึงไม่รู้ว่าใครมีอะไรยังไงเนี่ยเฮ้ย
เนี้ยเอาเงี้ยคือเรซูเม่มันยื่นมาคือไอ้โทนี่อ่ะตอนเนี้ยคือไอ้โทนี่อ่ะ
เออ ไอโทนี่ วีสองอะ
ใช่เหรอเอง เองทำอาหารเก่ง
ทำหลังบ้านได้ด้วยอะทำหลังบ้านได้ด้วยอะ
ทำอาหารเชี่ยอะไรวะ
เขาว่าเขาทำชีตอะไร
เอ้ย ชีตอะไรไม่ชีตที่แบบรายชื่อแก๊งเหมยมอนอะ
อ๋อ Excel Excel อ๋อ
มึงพลาดสามคนเลยเหรอเนี่ย ฮะ
นั่นไงไอ้เปอร์กูบอกมึงว่าไง
มึงพลาดสามคนตัวโหดใน airdrop เลยนะเขาบอกอะ มึงมึงรับแต่พวกกันเองดีกว่าอะพวกกันอะพวกกันสำคัญเสมออะ
ไม่ใช่อ่ะ
มึงเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยที่เขาเดินไปหามึงอะก็คือว่าแบบเขาเป็นแบบตมอะ กับเพชรอะสองอย่างอะอยู่ในตัวเขาอะแต่ว่ามึงมองเห็นตมเขาไง มึงไม่มองเห็นเขาเป็นเพชรไงวิลลี่ เหมือนบัวใต้ตมอะ เอ้ยเพชรในตมอะวิลลี่
ยืนมายืนมา มาไอ้สองคนนี้เหลือมา
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็หลุดมาอยู่นี่ละไม่เป็นไรนะวิลลี่ นั่นแหละ ต่ออีกสัมภาษณ์ต่อเดี๋ยว
เอ้ยโยเกิร์ตอันนี้เองอยู่แก๊งนู้นเหรอ
ไม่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 มึงข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่ใช่คนนี้
อ๋อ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  ไหนมีใครสรรพคุณแบบโยเกิร์ตอีกไหม โอ้ย
ไม่เก่งไม่เก่ง Excel ไม่เก่งคิดแล้ว
นี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้มี เอ ไอ เดี๋ยวนี้มี เอ ไอ ให้ เอ ไอ จัดการได้
อืม
จะเล่นไฟคอไฟได้อยู่แต่พวกนั้นไม่เก่ง
อายุอายุอายุถามดิยุยุถามเหมือนโจทย์ปัญหา ยุ เอ้ยเอ้ยอายุ ไอเปอร์
อ่าพี่
เหม่อเลยเว้ย
มันน่าจะยังไม่มานะพี่
มันมาได้แล้วเมื่อกี้มันเรียกกู โอ้โห
ยูแพน
อ่ะ
เออ
ไอ้เหม่อเหรอน้อง
มากูเพิ่งมา
นั่น ไอายุตั้งโจทย์ปัญหาดิตั้งโจทย์ปัญหาให้เขาทำดิ
ต้องว่าไงพี่
อ๋อตั้งเหมือนที่ไอพีตั้งอ่ะแบบว่า ถ้าแบบ
รอยืนนี่อะมัน
เพื่อนชุบอยู่แล้วศัตรูชุบจะณจังหวะนั้นจะทำอะไรอ่ะ
คนด่ามึงแบบ
แม่นแนวไหมนี่
เอาเร็ว
ตั้งไงอะตั้งไม่เป็น ถ้าสมมุติอะไรเพื่อนชุบอยู่
เอ้ยแม่ง
เฟอร์ไอเฟอร์มึงตั้งดิเพื่อน
เออเปิดเอาดิเอ้ย
เฟอร์มึงตั้งดิ
เอ้ยแล้วแกโยนมาทำไม เออ ดิวิลลี่ตั้งเลยพี่ เอาเลยพี่
โอ้โห
เออพี่แหละตั้ง เอาไหมครับ
เฮ้ย
ตั้งไม่ได้แล้วว่ะ
เฮ้ยเร็วเดี๋ยวให้วิลลี่ให้เร็วหน่อย
เฮ้ยเร็วๆหน่อยพี่
เอ๊ะอันนี้อันนี้ทำไมถึงอยากมาเล่นแก๊งเหรอครับ
มาหาประสบการณ์อะ
เอ้ยเอา
เสียงเข้มกว่ามึงอะเนี่ย มึงสัมภาษณ์ใครเฮ้ยมึงทำเสียงดีๆดิ
อันนี้มันสนามรบ
เสียงใหญ่ๆเสียงใหญ่ๆอะเสียงใหญ่ๆอะดิวิลลี่มึงอะ
ไม่ใช่แบบโรงโรงเรียนหาประสบการณ์ ได้ประสบการณ์แล้วก็จะไปแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไปครับ
อ๋อ เอาแล้วทำไมเราอยากมาเล่นแก๊งกับหัวม่วง
เอ่อปกติเล่นแก๊งมาตลอดไม่ค่อยเป็นประชาชนครับแล้วก็
อ๋อ
แก๊งแตกแล้วก็
อยู่
ใช่ครับแล้วก็เลิกเล่นไปประมาณเป็นปีอยู่ครับเพิ่งกลับมาเล่นได้สองสามเดือน
โอเคครับแล้วทำไมเราอยากมาเล่นแก๊งอ่ะ ซานตาคลอส
เสียงไม่งโคตรติ่มเลยนะเพื่อน
อืม
อ่ะเปิดถามดิเปิด
เออ
เปิดถามดิทำไมเขาอยากเล่นแก๊ง
เบียร์ครับทำไมอยากเล่นแก๊งครับ
โอ้ยเหี้ยนี่ก็ไม่ต่างกันเลย
เอ้ยยุถามดิยุ
อ้าว
หรอครับทำไมอยากเล่นแกงครับ
โอ้ มึง
อยาก
แม่งรับโทนเดียวกันหมดเลยวะแก๊งแม่งอะฮะ
มันหนักนะครับรับไหวเหรอ
ปกติใจเย็นมากเลยครับ ยุงยุงกัดก็ไม่ตกอะไร
โอ้ย
เอาดิเพื่อนเอาต่อดิ
อะไรเพื่อน ยุงยุงยุงกัดแล้วไม่ตบ
ใช่ครับเป็นคนใจเย็นมากเลยครับ อยาก
แล้วถ้าแล้วถ้ายุงมันตบกลับล่ะครับ
วิลลี่เช็คเช็คของนี้ของครบปะ เช็คของไอตัวอาวุธวอ
เรามีอะไรบ้างเนี่ยวออาวุธรถขับรถยี่ห้ออะไรใช้อาวุธอะไรเนี่ย
ใช้ ไมค์กอล์ฟครับวอมีแล้วขับ ซี แปด ครับ
เฮ้ย ซี แปดเลยเหรอ เอวิลลี่แม่งอยู่เป็นเดือนยังไม่มีเลยนี่มาแป๊บเดียวมีแล้วดูดิ สภาพ
เอ้ยยุยุเอ้ยเปิดเปิดถามถามคนต่อไปอ่ะ นี่ผ่านผ่านผ่านอาวุธครบของครบ
ไหวไหมเนี่ยฮะ
นี่เช็คเลยเพื่อนเช็คเลย
ไอวิลลี่ไปไหนอะ
เอ้ยแล้วพี่วิลลี่ไปไหนอะ
อ้าว
เฮ้ยคุณของขวัญด้วยนะครับขอบคุณหัวใจนะครับ
ได้ครับได้ ยืมไปเลย
เพราะว่า
เอ้ยสองคนแล้วดิน้อง เอายืนอื้อเลยเนี่ยหนุ่ม
เอาพี่
เอาดิ เอาดิเฮ้ย เฮ้ยสัมภาษณ์คนดิน้องเอาดิ
ครับมีอาวุธอะไรบ้างครับนี่
เออ
ยังไม่มีเลยครับเดี๋ยว ว่าจะไปขึ้นอยู่ครับมันจะไปตีอยู่
แล้วจะขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวคุยอะไรกับพวกพี่ในนี้เสร็จก็ไปขึ้นเลยครับ
มีวอยังครับนี่
ยังยังครับยัง
ฟาร์มไหมนี่ฟาร์มไหมฟาร์มไหม
ฟาร์มฟาร์มครับฟาร์ม
เวลาเพื่อนเวลา
เวลาเป็นไงบ้างนี่
full time เลยครับยี่สิบสี่ครับ
ตามยากไหมตามยากไหม
ตามไม่ยากครับรู้เวลาอยู่แล้วครับ
อ๋อพอถึงเวลาปุ๊บก็มาเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
ถามว่ารู้จักกันหมดยังที่ให้คุยกันเมื่อกี้
อันนี้ทำความรู้จักกันหมดหรือยังครับ
เอ่อ ผมจำได้ทุกคนครับ
จำชื่อได้ทุกคนครับ ยืนคุยกันอยู่พักนึงนะ
โอเค เอ้ยมาข้างหลังต่อเซตหน้าเสร็จแล้วนี่นี่เซตหลังนี่มาใหม่มาใหม่
นี่สามคนมาใหม่
สามคนมาใหม่
ไอ้แจ็คมัน
สองคนสองคน
ไอ้
ฮะ
ไอ้ไอ้ชุดส้มมาโหดจัดเลยไอ้ชุดส้มมาโหดเพื่อน
ชื่ออะไร
ชื่อ เลชื่อเล
เล
มันเป็นหัวเออมันเป็นหัวมันเป็นบอส มันเป็นบอสมันเป็นบอสแก๊งอลังคาที่ที่ที่ตีแหละแต่ว่าน้องๆมัน มันเอาน้องๆไม่ส่งอะแต่ว่าตัวมันเป็นบอสมันอยากมาเล่นที่นี่อยากมาเล่นกับเรา
เอาน้องไปส่งคือ
ถึงว่ามันมีน้องๆอยู่แต่ว่าน้องๆมันก็คือพวกอลังคาแหละเพื่อน
อ้าวแล้วแล้วเขาไม่อยู่แก๊งอะ
เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้อยากเล่นให้แค่ส่งน้องๆไปเล่นเฉย
อ้าวแล้วน้องเขาโอเคเหรอ
ๆโอเคก็บอกผมก็ถามแล้วก็บอกว่าอืมก็โอเคแค่เอาน้องไปส่ง
แล้วแก๊งไม่แตกเหรอ
ไม่แตกไม่แตกก็ก็ยังอยู่ก็ติดกับไอ้วิลลี่ไงเมื่อกี้ไง
อ๋อก็คือขึ้นครบเลยฮะก็รัน
ใช่ครบแล้วยี่สิบแล้วรันแล้วตอนนี้
อ๋อแล้วเขาไม่อยู่แก๊งเขาอะ
ผมถามแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้อยากเล่นอะไรเงี้ยอยากมาเล่นกับอยากมาเล่นกับผม เล่นกับนายเออมาเล่นกับนายอะไรบอกเล่นเล่นไปหมดเลยมันโหดอ่ะ
อืมอ๋อ
น่าจะเป็นสล็อต
เหมือนเหมือนมาดูงานเหรออารมณ์นั้นปะ
ครับพี่
อ่าใช่ใช่
ได้มาดิไม่มีปัญหาหรอก
แต่ว่าแต่ว่าผมก็บอกคุณรัตนาไปแล้วแหละเขา
เรียกมาคุยดิเรียกมาคุยดิเรียกมาคุยดิก่อน
อ่าโอเค
ไอ้เฟิร์สถามเสร็จยังเนี่ย
ครับพี่แจ็ค
ครึ่งทาง
ยังไงครับทำไมทำไมอ๋อมาดูงานหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่ผมผมผมจะมาเล่นที่นี่ครับแต่ว่าผมให้น้องไปเล่นที่นู่นครับ
หมายถึงว่าก็คือให้น้องทำแก๊งก็คือมีคนคุมเหรอครับใช่ไหม
เอ่อ ไม่ครับเอ่อผมมามาประเทศนี้ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยผมก็ไปรู้จักกับบอสอรันคามาครับ
อ๋อ
แบบว่า
เองไม่ใช่บอสใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อเองเป็นคนเล่นแต่ก็เป็นเป็นสมาชิกไม่ได้ไม่ไม่ใช่บอส
ใช่ครับ ตอนตอนแรกผมเป็นรองครับเขาให้ผมเป็นรองแล้วผมก็เอาน้องๆมาให้เขา
อ๋อ อ๋อ
เพราะผมทำแก๊งที่ประเทศอื่นครับแล้วก็มาที่นี่
อ๋อโอเค
ใช่ครับใช่ใช่
แต่เขาก็ยังอยู่ใช่ไหมที่นี่ก็คืออลังคาก็ยังอยู่นะ
อยู่ครับอยู่อยู่เขาก็ทำอยู่ครับ
อ๋อคือเขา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 คุมแทนแล้วถูกไหมตอนเนี้ย
เขาก็คุมอยู่ปกตินะพี่แจ็คตอนที่ผมมาเขาก็นี่เขาก็ชวนผมไปเล่น
อ๋อ คือเองเองไม่ได้เป็นหัวแบบตั้งแต่แรก
ใช่ครับใช่ใช่ผมมา
ได้ไงได้ไม่มีปัญหาหรอกเขาเป็นที่อื่นใช่ไหม
ช่วยเขา ใช่ครับผมเป็นผมทำแก๊งที่อื่นครับ
อ๋อโอเคได้ไม่มีปัญหา
แต่ว่าก็ไปเล่นที่นี่เป็นหลักเนาะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ผมย้ายมาที่นี่ถาวรนะครับ
โอเค แล้วที่อื่นยุบหมดแล้วเหรอครับ
ที่อื่น
ก็ไม่ได้เข้าแล้ว
ใช่ครับใช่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 
อ๋อคือหนีเลยเหรอ
หนีเลยหนีเลย
อ๋อโอเคได้ไม่มีปัญหาหรอกแล้วเวลาไงว่าไงเจ็ด
คุยอะไรนะเองพูดเองน้อง
เวลาผม full time นะครับพี่แจ็ค
โอเคได้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเลครับชื่อเล
เลนามกุล
ใช่ครับ นามสกุลดิฟครับอยู่ดิฟ
อ๋ออยู่พวกไอมินเหรอ
เอ่อผม เป็นในนี้เฉยๆครับตัวน้อยครับตัวน้อย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคได้ไม่มีปัญหาหรอกเพื่อน
เออ
ได้ไปยืนอยู่ในกลุ่มนั้นเลยครับเดี๋ยวให้คน
ได้ครับ
มันก็ช่วยกันได้
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่า
อาวุธครบไหมคนเนี้ย
มันมี
ครบมีอาวุธ ขาดแค่วอลแต่ว่าวันนี้น้องบอกว่าเดี๋ยวผมไปตีขึ้นมาเลยคุยเสร็จเดี๋ยวไปตีเลยมีเงินอยู่
มันจะได้ไม่
น้องมีเงินอยู่
ได้ได้ไม่มีปัญหาหรอก
พี่สาว
ครับผม
ผมผมดีตอมอแป๊บนึงนะครับ
เออต้องแก้สาวด้วยอะตอนเนี้ย จีจี
ครับ
ได้ได้แก้มา เฮ้ยไหนพวกวิลลี่ไปไหนแล้วเฮ้ย วิลลี่ทำอะไรเนี่ยวิลลี่เฮ้ย เสร็จยัง
เสร็จเสร็จแล้วครับ
เสร็จไรมีสามคนเนี่ยมาใหม่เนี่ย
อ๋อ
ไปดิ
ก็
พี่แดวสวัสดีครับ
ผมก็มาผมก็มากับพี่ผมนี่แหละพี่
อ๋อเองจะมาอยู่กับเลเหรอ
ใช่ผมก็ผมก็ตามพี่เลมาเนี่ยแหละพี่มาผมตอนแรกผมมาเดินเล่นไงที่นี่แล้วก็
หรอ ชอบแก๊งสีส้มหรือเปล่า
เอซีเขาก็เอเออเขาก็มาชวนอะไรเงี้ย
พี่ พี่หักเอาผมไปพี่จำไม่ได้
พูดตามเนื้อเรื่องจริงก็เขาก็แบบว่า
เอาผมเคยติดต่อพี่ไปพี่ปอแต่พี่ติดต่อมาอีกทีนึง
โอ้โหมึงเมินทุกคนเลยนี่หว่า
ไม่พี่ตอนนั้น
อยากเล่นกับ
ผมมา
ยี่สิบเอ็ด
นี้กับพี่วิลลี่ไงพี่
แบบความฝันเขา
ไม่มึงเมินทุกคนเลยนี่หว่าวิลลี่มึงอะฮะ
ขึ้นเยอะไงพี่ ทีนี้มาเจอที่นี่ เอ ซี เขามาชวนมาชวนเล่น แล้วพี่ผมเขา
ที่จำได้ไหมครับ
ผมไปอยู่
จำได้เราเบอร์ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ห้าเก้าใช่ปะ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เบอร์ผมหกศูนย์สี่
เป็นปีเลยใช่
อ่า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 
เวลาเต็มที่เลยผมอยู่โฮปผมเคยเล่นนี่
เออ
ไอพี่เดี๋ยวผมตามพี่ผมมาพี่
โอ้แต่ตั้งแต่เมืองเปิดแล้วนี่ใช่ปะ
นี่ครับ ที่ผมไปคุยตรงหน้าสภากับพี่อ่ะพี่วิลลี่
เออตั้งแต่เมืองเปิดแล้วปะ ใช่ไหม
อืมผมเพิ่งคุยไป
ใช่ไหมเนี่ยวิลลี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยมึงอะฮะ
พี่วิลลี่จำผิดคนหรือเปล่าพี่
อ๋อ น้องอาเปาน้อง
มันรับแต่คนเสียงแจ๋นๆหรือเปล่าไอ้วิลลี่นะฮะ มันไม่รับเสียงหล่อเสียงอะไรหรอรับแต่พวกแจ๋นๆน่ะ
เฮ้ สวัสดีครับผม
อ๋อเราอยู่แก๊งไหนมาก่อนนะ
เฮ้
อยู่วาเลนไทน์ใช่ปะ
ฮะ ไม่ใช่ครับตอนแรกผมจะไปอยู่กับพี่แจ็คครับที่ที่โฮป แต่ว่า ไม่ไม่ได้เข้าอะตอนนั้นพี่แจ็คก็มานี่
อ๋อจำได้ละจำได้ละ
จริงป่ะครับเนี่ย
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่วิลลี่
เอา
อ๋อรู้แล้วอืมมึงอะมึงอะเดี๋ยวมึงพูดต่อเลย
ที่มากับกาฟิลว่าที่ว่าเป็น
ชื่อชื่อเลหรือเปล่าใช่เลย
ใช่ครับใช่ใช่
พี่ของกาฟิลปะพี่ของแฟนของคนคุยของอะไรกาฟิลปะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่านั่นไงเห็นไหมล่ะผมไม่ได้ลืม ผมอะ ไม่ลืม
โอ้ยเจ๊เมืองมึงเอาใครมายับเลยเว้ย
ก็นายบอกให้หาคน
ยับเลย <laughs> มึงหันซ้ายดิ
ใช่อันนี้คนเขามาใหม่มา
อ๋อ
ใช่เสร็จที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนายไอ้นี่ต่อนะคุยต่อคัดต่อ อะไรไง ไอ้เฟิร์กไปแล้วเหรอ นาย
อยู่ข้างหลัง
นายใกล้ไปแล้ววิลลี่คุยนะ
ไอเปอร์ไอเปอร์ ไหนอะ
เดี๋ยวนายคุยต่อมันจะเอาต่อเลย